ท่ามกลางกระแสธารแห่งการล่าอาณานิคม สยามต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด พระวิสัยทัศน์ของรัชกาลที่ 5 ทรงมุ่งมั่นสร้างรากฐานที่มั่นคง เทคโนโลยีจากตะวันตกถูกนำมาผสานด้วยศักดิ์ศรีของเอกราช เหล็กกล้าจำนวนมหาศาลถูกส่งตรงมายังท่าเรือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แรงงานนับพันร่วมกันหักร้างถางพง ปูทางสู่ความทันสมัย ทุกรอยค้อนที่ตอกลงไป คือการประกาศอิสรภาพทางเทคโนโลยี สยามเลือกสิ่งที่ดีที่สุด นั่นคือบรอดเกจมาตรฐานที่เหนือกว่า ขณะที่ชาติอาณานิคมใช้รางแคบเพื่อลดต้นทุน แต่เรามองไปไกลกว่านั้น พศ 2496 เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นเป็นครั้งแรกที่สถานีกรุงเทพ ทรงเสด็จพระราชดำเนินเปิดเส้นทางประวัติศาสตร์ กรุงเทพอยุธยา ไอน้ำพวยพุ่งสลับกับเสียงล้อเหล็กที่บดลงบนรางอย่างมั่นคง มันไม่ใช่แค่การขนส่ง แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมหัวใจไทย ความสะดวกสบายที่รถไฟสยามมอบให้ เหนือกว่ารถไฟในพม่าหรือมาลายู วิศวกรรมที่ยอดเยี่ยมทำให้การเดินทางนิ่งสนิทและทรงพลัง พลิกโฉมการเดินทางจากหลายวันเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมง หนังสือนำทางเล่มแรกถูกเขียนขึ้น บันทึกความภูมิใจของคนไทย รถไฟคือสัญลักษณ์ของอารยประเทศที่สยามสร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรง แม้ลมหายใจของไอน้ำจะจางไป แต่รากฐานที่รัชกาลที่ 5 วางไว้ยั่งยืน จากอดีตที่รุ่งโรจน์สู่แรงบันดาลใจแห่งอนาคต รถไฟสยาม มรดกแห่งความภาคภูมิที่เจ๋งกว่าใครในแผ่นดินอาณานิคม